เมื่อโลกเกิดกลียุค สงครามเกิดขึ้นทุกหนแห่ง และโรคระบาดได้แพร่กระจายไปทั่ว แต่มีชายแก่คนหนึ่งกลับได้พบเจอกับระบบที่ช่วยให้เขาสามารถกลับไปเป็นหนุ่มได้อีกครั้ง นี่คือเรื่องราวของชายแก่ที่ต้องคอยทำภารกิจเพื่อหวนคืนสู่วัยเยาว์อีกครั้ง ภารกิจแรกคือการหาเมีย จังหวะตอนนี้คือทางการก็มีคำสั่งพอดิบพอดี ให้ชายทุกคนสามารถเลือกเชลยไปเป็นเมียได้ ชายแก่ไม่รอช้า จัดมาสามพี่น้อง แต่ภายใน 1 เดือนจะต้องกลับไปเกณฑ์ทหาร หญิงสาวปรนนิบัติเขาอย่างดีจนสุดท้ายได้เสียกัน ระบบก็เด้งแจ้งเตือนขึ้นมา หาคู่คนแรกสำเร็จ พร้อมมอบอายุขัยและพละกำลังกลับคืนมา 5 ปี ทำให้เขาดูหนุ่มและหล่อขึ้น พอเช้ามาน้องคนรองเห็นชายหนุ่มและพี่สาวก็งงว่าทำไมดูสดใสและเยาว์วัยขึ้น พร้อมแซวว่าเคยได้ยินข่าวเรื่องการมีอะไรกันจะทำให้คืนสู่วัยเยาว์ได้ จนพี่สาวเขินตัวบิดแล้วเดินหนีกลับเข้าห้องไป ทางด้านชายหนุ่มเข้าป่าไปใช้พลังตาวิเศษของระบบเพื่อหาสมบัติ ได้ทั้งเงิน อาหาร ยาบำรุง แถมยังได้หญิงสาวนักรบคนหนึ่งกลับมาด้วยโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ชายหนุ่มพากลับมาบ้านแล้วดูแลจนหญิงสาวนักรบฟื้นขึ้น พร้อมข้อตกลงบางอย่างที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ถ้าใครอยากรู้ว่าเข้ากรมแล้วจะเป็นอย่างไร ระบบจะช่วยอะไรอีกไหม ไปติดตามต่อได้ที่ตุรามาบ็อกซ์ ชื่อเรื่อง ระบบพิชิตเมียแล้วเป็นใหญ่